สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิตา อุกอาจนิสิตเคมีชั้นปีที่ 3 วันนี้ดิฉันจะมาทำการนำเสนอการวิเคราะห์ย้อนกลับของ 26 เฮปเทนไดไฮดราโซนค่ะ ในขั้นตอนการ retrosynthesis นะคะ โมเลกุลนี้เราจะได้จากการเปลี่ยนหมู่ฟังก์ชันของ 26 เฮปเทนไดโอนค่ะ ซึ่งโมเลกุลนี้ได้จากการเปลี่ยนหมู่ฟังก์ชันของ 26 เฮปเทนไดออลอีกทีค่ะทำการ disconnection นะคะ ก็จะได้ citral นะคะ ที่เป็น 2 โมเลกุลของ electrophile ค่ะ แล้วก็อีก 1 โมเลกุลของ nucleophile ค่ะ ซึ่งโมเลกุลเทียบเท่าของ electrophile นะคะ ก็จะเป็น 2 โมเลกุลของอะซิทาลดีไฮด์ค่ะ ส่วน nucleophile ก็จะเป็นกริลยาร์ดนะคะ ซึ่งได้จากการเปลี่ยนหมู่ฟังก์ชันจากแอลคิลเฮไลด์ค่ะ ในขั้นตอนการ synthesis นะคะ ขั้นแรกนะคะ เราจะนำแอลคิลเฮไลด์ทำปฏิกิริยากับแมกนีเซียมในไดเอทิลอีเทอร์ค่ะ ได้ product ออกมาเป็นกริลยาร์ดค่ะ ขั้นต่อไปนะคะนำไปทำปฏิกิริยากับ 2 โมเลกุลของอะซิทาลดีไฮด์แล้วก็เติมกรดค่ะ ได้ผลิตภัณฑ์เป็น 26 เฮปเทนไดออลค่ะ ออกซิไดซ์ต่อด้วยโพแทสเซียมเปอร์แมงกาเนตนะคะ ได้ 26 เฮปเทนไดโอนค่ะ แล้วก็ทำการเติม reagent ที่มีชื่อว่าไฮดราซีนนะคะ เกิดการกำจัดน้ำในพันธะ ก็จะได้เป็นโมเลกุลเป้าหมายของเราค่ะ ค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ